บ้านหลังเล็กในหมู่บ้านเจ้าจิ๋วแมวส้มตัวน้อยกำลังกระโดดขึ้นโต๊ะ
เมียว วันนี้ข้าจะหาเรื่องสนุกสนุกทำละ
เจ้าจิ๋วกระโดดไปบนชั้นวางของจนแจกันและข้าวของล้มระเนระนาด เจ้าจิ๋ว อีกแล้วนะ
เอ๊ะ ข้าแค่ทดสอบแรงโน้มถ่วงเอง
เจ้าจิ๋ววิ่งออกจากบ้านไปสู่สวนหลังบ้าน
เจ้าจิ๋วทำหน้าเจ้าเล่ห์พร้อมพึมพำออกไปว่าการผจญภัยเริ่มต้นแล้ว เจ้าดำหมาน้อยข้างบ้านถามว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้ามาหาสมบัติ เจ้าจะช่วยข้าไหม เจ้าดำถามว่า แน่ใจนะว่ามีสมบัติจริงๆ แน่นอน หรือไม่ก็อาจจะเป็นอาหารอร่อยๆ
เจ้าจิ๋วเผลอพุ่งลงไปในกองใบไม้
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่สมบัติแน่ ฮ่าฮ่า เจ้าดำว่าเจ้าดูสิ เจออะไรบางอย่าง โอ้โห นี่มันสมบัติของจริง คราวนี้ข้าเชื่อเจ้าแล้ว ฮ่าฮ่าข้ามีเซนส์นักล่าสมบัติโดยกำเนิด
เจ้าจิ๋วเดินกลับบ้านท่าทางเหนื่อยแต่มีความสุข
การผจญภัยของข้ายังไม่จบหรอก
คุณแม่ถามว่าเจ้าหายไปไหนมาอีกล่ะ
เจ้าจิ๋วทำหน้าเจ้าเล่ห์ ข้าไปล่าสมบัติมาไงล่ะ
เจ้าจิ๋วอย่าซนเกินไปนะเข้าใจไหม
เจ้าจิ๋วทำหน้าบ้องแบ้ว ข้าเข้าใจ แต่อาจต้องออกไปอีกนะ
เจ้าจิ๋วนอนขดอยู่บนหมอน
พรุ่งนี้จะมีเรื่องสนุกอะไรอีกนะ เมียว